สวัสดีครับผม คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเสร็จงานแล้วค่อยทำความสะอาดนะครับ ทาร์ปก็หนักเหมือนกันนะครับ คนเดินไปเดินมานะครับ ไฟที่นี่ก็โอเคนะครับ เอ้า ผมลืมปิดตัวนี้เหรอ ตอนเปิดมันกระชากไฟมากนะครับ ผมใช้เครื่องปั่น ใช้ทาร์ปให้เปิดยังนิ่งนะครับ พอเปิดสวิตช์ตัวนี้ เครื่องปั่นกระตุกเลยนะครับ
ให้ไว้ อยากได้หยังสิหามาให้ที่เจ้าจริงใจ ฉันได้เป็นแฟน
คนนี้เสียงดีที่สุดในหมู่บ้านแล้วนะครับ <laughs>
นักร้องให้เมียบ้านเลย
เนี่ย นักร้องประจำทีมงานเลยคนนี้ เสียงไม่ให้แต่ใจรักนะครับ
รู้มากไม่รู้
เพลงหยัง
หัวใจนิสัยบ่ดีใส่
อ๋อแต่เพลงโจโจอะ
คิดเห็นตลอดเวลาคิดเห็นเขาลาคนบ่จริงใจ จะเป็นอิหยังกะบอกกาดยังก็ยังใจอ่อนยามสิยิ้ม สินอนละ
มากับแดนเซอร์หนึ่งคนนะครับ
ให้อยู่บางบาง อุ่นใจยามใด ที่เป็นที่ตายใจบ่เชื่อฟังสร้างมาเป็นตา ตังแค่น้อหัวใจ นิสัยบ่ดี หลายเพลง
เป็นไงบ้างครับ ให้ผ่านไหมครับคนนี้ครับ
เจ้าก็แล้ว
ออดิชั่นให้ผ่านไหมครับคนนี้ คนอื่นผ่านมาแล้วครับ คนนี้ให้ผ่านไหม
สาววารินวันนี้ตก น้ำตาประนมอุบล ไม่มาแค่เพียงภาษาเหมือนดังที่ก่อน กับผู้สาวสักคนนอนปล่อยให้แห้งอ้างว นั่งสะลอนอยู่หน้าต้นเทียน ยิ่งเข้าพรรษานี้มันเหงายิ่งเข้าขึ้นเขาสุขีกับแสงโสกีอยู่ทุ่งสีเมือง ที่ยังเคยบอกฟ้าจะไม่หลอกให้น้องเคืองเห็นคนไกลเสื้อเหลือง กราบวิงวอนหลวงพ่อดินแปลงผู้ศักดิ์สิทธิ์ จงช่วยเนรมิตให้รักบานีมีแต่สมหวัง สาววารินให้รักนิรันดร์สัญญาแห่งความรังมันออกพรรษาจะมาหมายมัน หนุ่มอุบลรีบกลับมาเช็ดน้ำตาน้องยังรอพี่ ถึงวันจะผ่านเดือนจะเคลื่อนไปเป็นปีสาววาริน ปีตัวพี่เหมือนเดิม ใจ น้องจึง
โอ้ขอบคุณครับ
ได้ วันนี้
ทิปนักดนตรีนะครับ
มันก็ต้องติดเรื่องผู้ขี้ตัวเจดีบ่ติดมันสิร้องได้บ่ โอ้ยก็บ่สลาด ประกาศเพื่อทราบทุกที่ก็ประวัติ
ขอบคุณสำหรับทิปนะครับ
มันเอาที่พ่อไปไว้ใส่
อากาศหนาวมากนะครับ ลมมา เย็นเจี๊ยบนะครับตอนนี้ ลง 12 องศาแล้วครับ ลงไวมากนะครับ เขาบอกว่าพรุ่งนี้เช้าน่าจะ 9 องศานะครับ
ได้รักกับอายเหมือนใจได้ปริญญา น้องอยู่ยืนสู้ไป อายคือปริญญาใจ น้องจึงได้ วันนี้ แต่คนสลาดจะไปร้องหลายได้ร้องรัดเครื่องก็ได้แล้วนะ
มีแต่เพลงลิขสิทธิ์นะครับ ก็ขออภัยนะครับ ถ้ามันขาดนะครับ ก็เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็ต้องตัดไม่เกิน 15 วินาทีนะครับ ต่อท่อนนะครับ วันนี้นักร้องก็เหลือไม่เยอะนะครับ อากาศหนาวด้วยนะครับ
สาวคาเฟ่มันบ่เท่ดอกเด้ออายค่ำคืนร้องเพลงเลี้ยงได้ จะมีชายไหนมาขอเป็นคู่ ก็รักทรงถูกสุดท้ายก็รู้ว่าเรามีแฟน สาวคาเฟ่มือถือไม้ไปส่งหน้า แต่เบื้องหลังมีน้ำตา ใจแล้วก็ไป ที่จากเหมือนละครบางฉากน้ำตาไหลพรากไม่ธรรมดา
ลมยิ่งดึกยิ่งหนาวนะครับ หนาวมากครับตอนนี้ เย็นหมดแล้ว เพิ่ง2 ทุ่มนะครับ แต่ เย็นเจี๊ยบ ตัวสั่นหมดแล้วนะครับ ใส่แขนยาวนะครับเนี่ย
พี่ จ้า พี่ สัญญาปีนี้ แก้วไม่มาแต่งก่อน ก็ไม่แน่ หรือที่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป
อากาศเย็นนะครับกำลังก่อไฟนะครับ
ไม่กันมา แล้วหรือไร แก้วแสงอับอายเมื่อถูกหญิงชายประจานอย่าหลอกลวงจงรีบมา แต่งงาน
เพลงก็เย็นลมก็เย็นนะครับ หนาวจนสั่น ลมหนาวกำลังเข้ามานะครับ
ดีใจจนสั่นลงว่าตัวสำคัญก็เพิ่น น้องออกกระเทินก็ต้องโทรและเบอร์โทรศัพท์บ้านเบอร์19หุ่นยนต์หลังนี้มันใจไม่ดีเอาเบอร์เราอ่างมานั่งจ่อยอีกสาว
19 องศานะครับ โอ้ พรุ่งนี้เช้า9องศานะครับ
ไม่ก็ออกมานอนไป
โอ้หนาวเย็นมากเลย
คาเฟ่ละคร สาวน้อยสาวมอนสาวอ่อนผู้สาวเหล่านั้นเขาทำกันมือละลายเทือ พอน้องลงเสื้อจะกลายเป็นเหยื่อคือกัน ได้เบอร์มาปันแต่ต้องหาติดยากเอาเหลือ คืนคุยเบื่อแทบบ่เหลือเวลาให้เรา
นักร้องหนาววะนี่
เจ้าจากบอลเล่นละครกับไอ้ในไอ้ลำไยได้บ่น้องใส่เบอร์รองให้ไผต่อบ่ติดใส่เบอร์รองให้ไผต่อบ่ติดขั้นต่อไปลองคิดเบิ่งก็พอฮู้ เบอร์โทรตกอยู่ชอบอยู่กับสาวงามงาม บ่ต้องมาอ้างว่าน้องเป็นคนเดียวที่ได้
เหบังไฟสมัยเรียนมเป็นคู่จิ้นอิน จนแอบฝันไปหอดงานแต่งเสียดายแห้งบุญหักบ่เธอวิวาแบบบ่ใจ
หนาววะครับนี่หนาววะ
วันที่อายได้ดีชาวบ้านบายสียอมได้แต่นี้บ้างบอกไปห่วงไปหอดไปเถิง ชาตินี้ หลายปีก่อนนั้นเขาย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา ที่บอกให้น้องคือน้องหายใหญ่ หอดผาแดงแล้วไอ้ฮักแหงแต่สุดทางฝัน อีกจะศาสตร์ก็ยังยืนยัน อยากเกิดร่วมกัน อยากเอินว่าแฟน ถูกใจแน่ ผา แดง ของน้อง เมื่อบุญบังไฟ บ่ลืมน้องอายเลียนฟังน้องงาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นด้วยสัญญา ที่บอกให้น้องคือน้องหายใหญ่แต่ก็เห็นคือเอาบ่ได้ผาแดงนางไอ ผาใหญ่สายแน่น ก็ยังยืนยัน อยากเกิดร่วมกัน อยากเอินว่าแฟน สิฟ้อนแห่บั้งไฟ แล้วต่อบุญไปถวยพญาแท้ อีนางไอ ผูกสายแนน ผา แดงของ คอยสิคอยหักบ่เปลี่ยนแปลง ผา แดง ของน้อง บ่เคย
ว่าพ่อคือสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำที่ว่าลันเชื่อดี FC นำเขา หอบเอาความฝัน มาจูบอยู่หลังฮ้าน เฟื่องฟ้าพันพัน ทางฝ่ายเขาโมทนาส่ง ให้ได้ผู้ฮักกับพ่อหัวหน้าวง แห่งดีใจ ขอยืนวง หัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าพันหาอีหล่าหมอลำ พอร้องได้บ่ ต่อไป พอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เป็นคือลำถ้วยลำชาม บ่คือบ่พอ คือสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำ ที่ว่าลันเชื่อดี FC นำเขา กราบลงฟ้าลงฟ้า อาอาสิมาเชียร์หลานสาว หอบฝันมาหลังฮ้าน
ตี 5 ไม่ถึงก็จวน คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรหน้าหยิก กระซิกกระซิก น่ารักน่าชัง เพียงมาอ่อนอ้อซอ ทำสนอมากมี ลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บ อาหมุบหมับหนุบหนับ ก็จับเขาที ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่เสียดายจัง เสียดายจัง ตี 5 ไม่ถึงก็จวน คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรหน้าหยิก กระซิกกระซิก น่ารักน่าชัง บังฟ้า ถ้าถูกลวนลาม จะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บ อาหมุบหมับหนุบหนับ เขาจับเขายี ตกใจตื่นมาเสียที แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง คนอยู่ในครัวยางไปเลย
ตอนนี้ลมโหดมากนะครับ หนาวเย็น <laughs> โห เย็นเจี๊ยบลมแรงด้วยนะครับ ดูจอ หนาวมากนะครับ สั่นหมดแล้วครับ ได้กาแฟอุ่นๆนะครับ
ออกมาได้แต่ว่ายังควัก
วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็มาเก็บของก็จบงานนะครับ พรุ่งนี้ มือถือนะครับ มันรายงานว่าจะ ลงที่ 9 องศานะครับ ตอนนี้ก็ 12 นะครับ ลมเย็นมากนะครับ ตอนนี้ 5 ทุ่มนะครับ เย็นเจี๊ยบ โอเคครับ มันคนไม่ค่อยมีแล้วครับ วันสุดท้ายมันเขาเหนื่อยกัน ก็เหลือแต่แม่ครัวนะครับ ที่มาลองก็ อากาศเย็น เพลงก็เย็นนะครับ เย็นเจี๊ยบนะครับ เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อากาศหนาวๆขอไปพักผ่อนก่อนนะครับ ไม่รู้จะอาบน้ำได้หรือเปล่า แต่ก็ต้องอาบนะครับ ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ